มาชมสวนไม้พื้นบ้านนะครับ วันนี้คือต้นเตยปล้อง เตยปล้องนะครับ เตยปล้อง นี่มีลูกด้วยนะครับ
มะเดื่อ
เตยปล้องที่อยู่ริมคูนะครับ สวยนะครับ
มะเดื่ออะไรจ๊ะ
เลี้ยงนะครับ ดูนะครับ มีสองต้น โอ้ สวยใช้ได้นะครับ นี่ก็
ต้นตะแบก ตะแบก
ต้นตะแบกนะครับ ต้นตะแบก อันนี้ลูกชิงครับ ลูกชิง มีลูกแล้วนะครับ โอ้ สวยนะครับ
นี่โผล่มา ตรงกับต้นนู้นเลย
อ๋อ นี่นะครับ เตยปล้องนะครับ ภาษาบ้านๆ ก็เรียกเตยปล้องนะครับ อันนี้ก็ต้นอะไรนะครับนี่
ต้นตะแบกกัน
ต้นตะแบกนะครับ ต้นตะแบก สวยนะครับ
เนี่ย นี่ เดี๋ยวไปตรงไหน
นี่ก็ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกันนะครับ แต่เป็นต้นไม้ข้างคูตามบ้านๆ นะครับ อันนี้ก็ชมพู่นะครับ ยาหมู ยาหมู ยาหมูพื้นบ้านนะครับ หมูพื้นบ้าน นี่ก็ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ
ต้นชะเมา
ต้นชะเมานะครับ ต้นชะเมา ต้นชะเมานะครับ
นี่
อันนี้จิกนาครับ จิกนา อันนี้จิกนา
นี่มะสัง มะสัง
อ๋อ นี่ไม้พิมพ์นิยมนะครับ มะสังนะครับ มีทั่วไป แต่เรามาดูไม้พื้นบ้านนะครับ อันนี้ต้นปอครับ ปอ
ปอเจ็ดสี
ใบปอนะครับ ปอทำตะแปนะครับ
ปอเจ็ดสีอยู่มั้ง
ปอเจ็ดสีนะครับ
ตอนนี้ อันนี้ ตอนนี้สีเข้ม
อันนี้ขะเม่า ขะเม่านะครับ นี่ใบต้นขะเม่า อันนี้ก็
ตะแบก
ตะแบกเหมือนกันนะครับ นี่อยู่ตามข้างคูนะครับ พอมาเลี้ยงก็สวยนะครับ อันนี้ก็
ต้นเด่นหลากสีก็ว่าเด่นหลากสี
อ๋อ นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นยอดตุรกีนะครับ ลุ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้หยิบมันผิดไหมนะครับ ต้นยอดตุรกีที่ทำผักนะครับ อยู่ริมคลอง ทีนี้ก็ตะขบนาครับ ตะขบนา นี่ตะขบนาบ้านเราที่มีหนามนะครับ ที่มีหนาม นี่นมแมวครับ นมแมว นี่ต้นนมแมว นี่ก็ต้นหว้าครับ ต้นหว้า อ๋อ เริ่มสวยแล้วครับ เริ่มสวยแล้ว ก็อีกเยอะนะครับ นี่ก็ตะขบนะครับ หนามนะครับ